ตอนแรกเลยลูกค้ามาเราคิดว่าเขาจะมาสักผมดำไปเลย แต่ตอนเขามาจริงๆอ่ะเขามีรูปเดิมที่เคยทำไปแล้ว ซึ่งเป็นแบบที่เขาชอบนั่นก็คือเฟดดำลงมาถึงปลายแขน
ถ้าเราให้ปลายแหลมเลยอ่ะผมว่าแนวแกนไม่แข็งแรงเนาะมันพยายามเล็กอ่ะ เพราะว่าแกนต้องใหญ่พอสมควร
ก็เริ่ม freehand ตอน freehand อ่ะกำลังโฟกัสกับงานมิติแขนอีกแบบนึงก็เลยร่างจุดที่ตัวเองคิดว่าล้ำเข้าไป แต่สุดท้ายอ่ะเรารู้สึกคิดได้ตอนเบรกพอดีว่าเดี๋ยวลูกค้าจะไม่เข้าใจมันได้ ก็เลยเขียนในรูปแบบเข้าใจง่ายแล้วดูสอดคล้องกับอันเดิมมากกว่าดีกว่า ก็เลยออกมาเป็นรูปรูปแบบใกล้เคียงกับงานเดิม เพื่อให้ลูกค้าเขาชอบเพราะเขาชอบประมาณนั้น แต่ว่า มันก็มีบางอย่างที่ มีความเปลี่ยนไปมากแล้วเหมือนกันจากชิ้นนั้น รูปแบบใหม่ที่พยายามคิดเกี่ยวกับเรื่อง full sleeve คือจุดที่มัน มีความแตกต่างไปเรื่อยๆ ก็น่าจะเป็นพัฒนาการทางความคิดของเรารูปแบบฟอร์ม รวมทั้ง contrast ที่เปลี่ยนไปลักษณะของมวลวัตถุที่มันเปลี่ยนไปจากเดิม แต่ถ้าคนทั่วไปอาจจะมองว่าแบบเออก็ไม่ได้ต่างกัน แต่จริงๆแล้วว่ามันมีความแตกต่างทางความคิดของเราอยู่ลึกๆสองวันตอนแรกอะคิดว่าเสร็จง่ายสบายอยู่แล้วไงติดงานที่แบบลูกค้าต้องการเสร็จเร็วเป็นประจำอยู่แล้วท่อนแขนล่างอย่างเดียวอะก็เลยรู้สึกง่าย เพราะว่าวันนั้นนะวันแรกก็รวมกับการร่างแบบแล้วก็ขึ้นมารู้สึกว่าเออได้ก้อนที่ค่อนข้างเยอะแล้ว วันที่สองก็เลยรู้สึกเออประมาทนิดหน่อยตรงที่มันน่าจะไม่ได้ยากขนาดนั้น ก็จะมีการคิดเทคนิคเข้ามาเยอะอีกเหมือนเราคิดไปเองว่าแบบเอ้ยมันจะยากยังไงเพิ่มเติมยังไงอะไรเงี้ยกลายเป็นนานกว่าปกติสุดท้ายก็เลิกประมาณตีหนึ่งครึ่งทุกงานที่ทำก็ชอบ แต่ว่าทุกงานที่ทำก็เหมือนกันก็จะมีจุดที่เราอยากพัฒนาต่ออยู่แล้ว งานสักจริงๆก็เปรียบเหมือนกีฬาหรือว่าอาชีพอื่นๆที่เวลาคนฝึกเยอะก็เก่งเป็นสัจธรรมเนาะแล้วก็สามารถมีจุดที่ไปต่อได้อยู่แล้ว จุดหนึ่งที่ได้กับงานนี้ เรารู้สึกว่างานสักหรือว่างานวาดของเราอะลายเส้นหรืออะไร เราควรจะต้องคุมจังหวะเดิมๆของเราไว้ให้มากที่สุด ถ้าเราพลิกไปเยอะสไตล์ยิ่งตัวผมอะเป็นคนลายเส้นเยอะ มันก็จะมีความเปลี่ยนไปโดยที่รู้สึกว่ามันใช่คนเดียวกันหรือเปล่า เราต้องยึดในลายเส้นเราให้มากที่สุด ดูให้มันไม่ไม่ได้เปลี่ยนไปจากเดิมมากขนาดนั้น ทางเรื่องลายเส้นแล้วก็รูปแบบทั้งหมดอ่ะมันจะต้องดูคุมธีมเดียวกัน แต่ถ้าเราจะขยับในเรื่องความพัฒนาเราน่าจะขยับส่วนอื่นให้มันแข็งแรงขึ้น เช่น block scale แข็งแรงขึ้น contrast แม่นขึ้น เส้นแม่นขึ้น แล้วเราค่อยๆขยับทีละนิดดีกว่า เราจะคุมสไตล์ของเราได้ดีกว่า แต่ถ้าบวกกับตัวผมที่เป็นคนทำงานแล้วแบบเปลี่ยนได้หลายลายเส้นอ่ะ บางทีเราทำแล้วเราพยายามพลิกไปให้มันไม่เหมือนเดิมอะสุดท้ายเราก็จะหาจุดที่เป็นตัวเราอ่ะยากขึ้นไปอีก แล้วก็ใช้เวลานานขึ้นไปอีก